รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนผู้พิทักษ์โดย น้ำยาล้างจานไลปอนเอส
สวัสดีครับผู้พิทักษ์วันนี้จะพาไปพบกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอเปิดบ้านของตัวเองเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็กในชุมชนนวลจิตเขตวัฒนาครับเพียงเพราะต้องการให้เด็กเหล่านี้ห่างไกลจากปัญหายาเสพติดพักสักครู่ช่วงหน้าพบกับผู้พิทักษ์ครับ
บ้านหลังนี้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็กในชุมชนนวลจิตเขตวัฒนา ในแต่ละวันที่นี่มีเด็กๆมาเรียนหนังสือและทำกิจกรรมร่วมกันกว่า 30 คน นางลัดดาจันอุดรวัย 49 ปี เธอใช้เวลาว่างที่เหลือจากการดูแลสามีที่ป่วยเส้นเลือดในสมองแตก ทำงานเพื่อสังคมด้วยการดูแลเด็กในชุมชนมากว่า 20 ปีแล้ว
ศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ขอต่อต้านยาเสพติด
ที่นี่นอกจากให้ความรู้ด้านวิชาการ ยังสอดแทรกจริยธรรมสอนให้เป็นคนดีของสังคม และป้าลัดดายังช่วยหาทุนการศึกษา และอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆอีกด้วย
ก็ ดีใจเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้มีเวลาสั่งสอนลูกเพราะว่าต้องออกจากทำงานแต่เช้าแล้วเย็นก็กลับมาก็มืดแล้วอะไรเงี้ยก็ ดีใจที่ว่าป้าดาเขาเปิดสอนอะไรเงี้ยลูกเราก็จะได้มีความรู้ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แถวบ้านรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็ ถ้าหนูโตขึ้นอาจจะมาช่วยป้าดาพัฒนาต่อไปค่ะ และหนูก็ขอให้ป้าดาสอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะหนูดีใจมากค่ะที่ป้าดามาสอน
นายขวัญชัยจันอุดรลูกชายของป้าลัดดาวัย 22 ปีคนนี้ นับเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการอย่างวิชาภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ
คุณแม่ก็คงไม่อยากเห็นเด็กไปมั่วสุมหรือ ไปทำอะไรที่มันไม่ดี ค่ะ
แต่ป้าดาจะเน้นถึงประโยชน์สังคมไปก่อน ประโยชน์สังคมมาก่อนประโยชน์ตัวเองทำนองนี้ ค่ะ เราก็ต้องใช้ความพยายาม หลายรูปแบบ จนที่เป็นยอมรับของสังคมอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็อยากจะ ให้สังคมเป็นสังคมที่ดีนะคะ ก็อยากจะมาทำตรงนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
นางลัดดาจันอุดรแม่บ้านผู้ที่ต้องการมีส่วนช่วยเหลือสังคมโดยไม่ได้หวังเงินทองเป็นสิ่งตอบแทนเธอเพียงแค่เห็นเด็กๆในชุมชนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและประสบความสำเร็จในการศึกษา นับว่าเป็นรางวัลที่ล้ำค่าสำหรับครอบครัวของเธอ
เป็นผู้พิทักษ์ ผู้ปกปักและปกป้อง เป็นผู้คุ้มครองแม้ปิดทองหลังองค์พระ ทำหน้าที่ตนสมคำว่าคน
นางรัตดาไม่เพียงแต่สอนหนังสือให้กับเด็กเหล่านี้ครับ
ฟ้าดินทรงทำให้เกิด
เธอยังช่วยเหลือจัดหาทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนในชุมชนด้วยครับ
คนดีจะช่วย
พบกับผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 11:05 น.วันนี้สวัสดีครับ